คนหรือผีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ มานอนตรงข้างลำห้วยแล้วก็ มีผ้าปูแบบนอนใต้ผมเห็นไหมพี่นะดูแล้วแบบกำลังหลับอยู่พี่ นะ พี่ เขาเหมือนขยับตัวนะเขาเกาขาอย่างนี้พี่นะ ขาวมากผิวขาวมากพี่ ผิวพี่ขาวๆมาก ผมไม่อยากเข้าไป นอนอยู่ตรงริมน้ำพี่